สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้อง สวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งไทยทั้งลาว ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ทั้งฝั่งเอเชีย ฝั่งยุโรป และฝั่งอเมริกาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาเจอกับป้าปุ๋ย Life in UK อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนในอนาคตเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็อันพอเพื่อนๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดอันนิ้วโป้งให้ป้าปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ป้าปุ๋ยเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ ป้าปุ๋ยกะเนาะค่ะเนาะ กะบ่เดินทางมาถึงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางมาเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ค่อยย่างเนาะ ป้าปุ๋ยก็ค่อยก้าว ค่อยก้าวไปทีละก้าวเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ กะอนาคตก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าปุ๋ยก็พยายามค่อยก้าวไปทีละก้าวค่ะ ค่อยก้าวไปทีละก้าวเนาะ กะขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ FC นี่ล่ะค่ะเนาะ คอยพยุงป้าปุ๋ยแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าป้าปุ๋ยเซกะพยุงป้าปุ๋ยแหน่เด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะ กะพยุง จูงแขนป้าปุ๋ยแหน่ <laughs> จูงแขนป้าปุ๋ยแหน่ค่ะเด้อ <laughs> พยุงป้าปุ๋ยให้ป้าปุ๋ยย่างไปตลอดรอดฝั่งเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ กะมาเจอกับป้าปุ๋ย Life in UK อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟัง ป้าปุ๋ยบ่ได้ทำงานค่ะมื้อนี้เพื่อนๆ ป้าปุ๋ยบ่ได้ทำงานเนาะ มื้อนี้ป้าปุ๋ยหยุด ทำงานก็เมื่อยเมื่อยเพื่อนๆ บางมื้อนาฬิกาปลุก <laughs> นาฬิกาปลุกก็ โอ้ย ปลุกกูอีกแล้ว ว่าซั่นว่า มาขี้คร้านแท้เนาะ ป้าปุ๋ยเฮ็ดงานมา 16 ปีแล้วเนาะ มาอยู่นี่ 17 ก็เฮ็ดงานมา 16 ปีแล้ว ก็เมื่อยเมื่อยค่ะ เฮ็ดงานอยู่ที่เดิม ก็บ่แม่นที่เดิมดอก ก็ประมาณ ป้าปุ๋ยก็เคยเว้าไว้คลิปก่อนๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ งานแรกป้าปุ๋ยก็เฮ็ดงานลง งานเขาเอิ้นอีหยังล่ะ งานไปเฮ็ดกับลุงบ๊อบ งานพวก castle พวกที่เป่าลมให้เข้าไปแล้วให้เด็กน้อยสไลด์ พวกเป็นสไลเดอร์ พวกอีหยังกระโดดจ้ำอีหยังซี้นะ นั่นล่ะงานแรกของป้าปุ๋ย หนักหนักงานนั่นก็ได้ พองานที่สองมาก็มาเฮ็ดงานโรงแรมค่ะ เฮ็ดงานโรงแรมก็บ่ได้เป็นผู้จัดการบ่ได้เป็น reception เด้อค่ะเด้อ <laughs> ทำความสะอาด <laughs> ปูเตียงนะคะเนาะงานที่สองก็เฮ็ดงาน care home ค่ะ เฮ็ดงาน care home เนาะ งาน care home ก็โอ้ย ก็เลยออกมาเฮ็ดงานโรงพยาบาลมาอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ <coughs> เป็นงานที่สี่ เฮ็ดงานโรงพยาบาลก็ได้เงินดีอยู่ค่ะเพื่อนๆได้เงินดีอยู่เนาะเพราะว่าป้าปุ๋ยเป็น contract ของNHS เนาะเป็น contract ของรัฐบาล ก็ได้อีหยังต่างๆ ตามที่รัฐบาลเขาให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าค่ารักษาพยาบาลอยู่ประเทศอังกฤษนี่ฟรีเด้อค่ะเด้อบ่ได้เสียเงินเด้อค่ะ นั่นล่ะเฮ็ดงานกะ ป้าปุ๋ยก็เสียภาษีเนาะก็คือถ้าสมมุติว่าออกงานไปแล้วป้าปุ๋ยก็มีเงิน pension ตรงนี้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้หลายค่ะเพราะว่าป้าปุ๋ยของเขามาเริ่มเฮ็ดประมาณได้ประมาณ7ปีนี่แหละ ตอนแรกเขาก็ให้เฮ็ดอยู่ค่ะเขาก็ตัดโดย automatic เนาะ automatic ป้าปุ๋ยก็โอ๊ย ป้าปุ๋ยก็บ่เฮ็ดต่อป้าปุ๋ยก็มาเคลมเงินออกจังซี่นะมาเอาเงินออก มานี่พอหลังๆมาก็เลย ให้เขาตัดโดย automatic ไปเลยค่ะ นั่นแหละก็ได้เลยได้เฮ็ด เสียเงิน pension เนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้หลายปานใดค่ะ เดือนหนึงป้าปุ๋ยก็เสียหลายอยู่เด้ค่ะเด้อก็ประมาณร้อย ประมาณป้าปุ๋ยเสียเท่าใดเนาะเดือนหนึ่ง ประมาณ150ค่ะป้าปุ๋ยเนาะเสีย150ปอนด์เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ทาง บริษัททางรัฐบาลทางที่หน่วยงานที่ป้าปุ๋ยเฮ็ดงานอยู่เนี่ยเขาก็ top up มา 12%เนาะค่ะ150ก็ top up มา 12%ก็บ่รู้ว่ามันเท่าใดเด้อค่ะเด้อ ที่ทางหน่วยงานป้าปุ๋ย top up มาป้าปุ๋ยตกเลขค่ะ <laughs> อะไรได้เสียเดือนละ150ปอนด์ทุกเดือนทุกเดือน เพราะ ป้าปุ๋ยเกษียณแล้วก็บ่รู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าสิได้เลี้ยงชีพตัวเองได้บ่ <laughs> บ่รู้ว่าสิเลี้ยงชีพตัวเองได้บ่ก็อาศัยนำลุงบ๊อบล่ะค่ะ อาศัยเงินเกษียณนำลุงบ๊อบเนาะเงิน pension นำลุงบ๊อบ ลุงบ๊อบก็สิพอเลี้ยงชีพป้าปุ๋ยกับเลี้ยงชีพลุงบ๊อบได้อยู่ค่ะ <laughs> นะคะเนาะ อันล่ะเพราะว่าลุงบ๊อบก็สิได้มีเงิน state pension state pension ก็คือ เงินคนแก่เงินเบี้ย เป็นหยัง เงินของคนแก่บ้านเฮานี่แหละค่ะเนาะอายุ 67 66 ของผู้ชายประเทศอังกฤษนี่ 66 ก็ได้เงิน เบี้ยคนแก่เขาเอิ้นเบี้ยคนแก่บ้านเฮาเนาะ นั่นล่ะแต่อยู่นี่เขาเอิ้น state pension เนาะค่ะเนาะลุงบ๊อบ 66 ลุงบ๊อบก็สิได้เงิน state pension เงินเบี้ยคนแก่ แล้วก็ private ลุงบ๊อบก็มี private pension อยู่ค่ะก็เนาะก็สิพอเลี้ยงชีพได้อยู่ <laughs> State pension นี่ก็เดือนหนึงก็ประมาณ600 600กว่าๆเกือบ700แต่ว่ามันก็ขึ้นทุกปีเนาะค่ะเนาะ600กว่าๆเกือบ700นี่แหละค่ะแล้วก็ มีเงินprivate pension ของลุงบ๊อบอยู่กะ คงจะพอเลี้ยงชีพป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ล่ะก็อาศัยลุงบ๊อบนี่ล่ะ <laughs> ก็สิไปไสบ่ได้ดอกค่ะ อาศัยลุงบ๊อบเนาะอาศัยลุงบ๊อบ วันนี้เงิน มัน ที่เราทำงานนี่มันก็มีหักภาษีภาษีป้าปุ๋ยก็หักเกือบ200เออบ่แม่น โอ้มันก็แล้วแต่เดือนเนาะเงินเดือนแต่ละเดือนก็บ่คงโตจังซี้นะ ป้าปุ๋ยก็มีอันนี้อยู่มี โอ้ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ payslip เจ้าของบ่เคยเบิ่งจักเทื่อ <laughs> เกือบ200ค่ะ190ปอนด์ว่าป้าปุ๋ยเสียภาษีเนาะ190ปอนด์นะคะป้าปุ๋ยเสียเนาะแล้วก็ NI NI ก็คือหมายถึงว่าเงินที่เฮา เสียไปเพื่อ เงินตรงนี้ เพื่อ เป็นค่า คล้ายๆว่าเป็นค่ารักษาของป้าปุ๋ยในอนาคต แต่ว่าจริง ๆ แล้วคนเฮ็ดงานหรือบ่เฮ็ดงานประเทศนี้ก็บ่ได้เสียเงินอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะในค่ารักษาพยาบาล เวลาเข้าหาหมอจังซี้นะรักษาพยาบาลทุกอย่างฟรีค่ะประเทศนี้เนาะ NI ตรงนี้คือเป็นเงินที่ เสียให้ เพื่อไปเลี้ยงคนที่บ่มีงานทำในประเทศอังกฤษป้าปุ๋ยทำงานเลี้ยงคนเด้อค่ะเด้อ เลี้ยงประชากรที่บ่มีงานทำ ในประเทศอังกฤษ เลี้ยง พ่อแม่ เลี้ยงเดี่ยว หรือพ่อแม่ที่บ่ไปทำงาน ที่มีลูกเนาะค่ะเนาะส่วนมากคนอังกฤษนี่ จะบ่ค่อย เขาเอิ้นอิหยังล่ะ บางคนก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพราะว่า บ่มีเงินเพื่อจะมาเลี้ยงชีพจังซี่นะก็ต้องเลี้ยงลูกดูลูกอยู่บ้านก็ได้เงินจากคนทำงานนี่แหละค่ะคือ NI นี่แหละเสีย NI ไปเนาะ ชื่อเต็มก็National อีหยังประมาณนี้ล่ะ <laughs> ป้าปุ๋ยก็จำบ่ได้นั่นล่ะก็ได้เสียเงินตรงนี้เพื่อไปเลี้ยงคนที่บ่มีงานทำในประเทศอังกฤษ ส่วนมากหลายๆประเทศเนาะค่ะเนาะจะเข้ามาในประเทศอังกฤษเนี่ย เพื่อหยังเพื่อทำงาน ที่เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้น สิ่งหนึ่งก็คือ ค่ารักษาพยาบาลฟรีเนาะค่ะเนาะของประเทศอังกฤษนี่ค่ารักษาพยาบาลนี่ฟรีทุกอย่างเลยค่ะเด้อ นอกจากเขาสิไป private hospital เท่านั้นไป private โรงพยาบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละจังเสียเงินแต่ว่าโรงพยาบาลทั่วไปของรัฐบาลนี่บ่ได้เสียเงินเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละป้าปุ๋ยก็ บางครั้งป้าปุ๋ยก็อยากออกงานค่ะเพราะว่าเมื่อยเนาะ มันก็ตื่นเนาะตื่นตี 5กว่าจังซี่นะ ถ้าเฮ็ดงานถ้าเฮาตื่น แต่เช้าหลายมันก็เมื่อยค่ะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะบางคนก็ต้องการพักผ่อนหลายๆชั่วโมงบางคนก็ 4-5 ชั่วโมงนี่ก็พอแล้วในการพักผ่อนในการนอนหลับนะคะเนาะแต่ว่าป้าปุ๋ยนี่ จะเป็นคนที่ ต้องการพักผ่อนหลายๆชั่วโมงเนาะ นั่นแหละบางครั้งก็อยากออกเนาะค่ะเนาะ ออกไปแล้วก็จักสิไปเฮ็ดหยังค่ะอยู่บ้านซื่อๆก็เบื่อเนาะมันบ่คือเมืองไทยเนาะเมืองไทยนี่ไปบ้านเพื่อนบ้านไปบ้านผู้นั้นญาติพี่น้องย่างหาผู้นั้นผู้นี้ได้ทั้งนี้บ่เด้อค่ะเด้อทั้งนี้เขาสิเป็น private เขาสิเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ ขนาดพ่อแม่พี่น้องจะไปหาลูก หรือลูกจะมาหาพ่อแม่จังซี้ก็ต้องโทรก่อนนัดก่อนเนาะค่ะเนาะก็มีบางคนคือกันญาติลุงบ๊อบนี่ล่ะ พี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบนี่ล่ะ บางครั้งมาก็บ่บอกเขาเด้ 3 ทุ่มบางครั้งก็มา3 ทุ่มก็มาเดี๋ยวป้าปุ๋ยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะเขาก็ต้องการพักผ่อนเนาะลุงบ๊อบเลิกงานมาลุงบ๊อบก็ต้องการพักผ่อน ก็ต้องการเป็นส่วนตัวเพราะว่ามื้อต่อไปเขาก็ต้องลุกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบนี่ล่ะ คนหนึ่งที่บางครั้งก็บ่บอกเขาเดี๋ยวป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องราวของพี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า เป็นจั่งใดคนเลวก็มีเด้อค่ะเด้อ ในประเทศอังกฤษเนาะเดี๋ยวป้าปุ๋ยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ นั่นแหละค่ะบ่แม่นว่าป้าปุ๋ย เฮ็ดงานอยากเฮ็ดงานก็อยากอยู่ค่ะอยากอยู่เนาะ เฮ็ดงานเฮาก็ได้เงินเนาะค่ะเนาะไปเลี้ยงครอบครัวเนาะ จะมาขอเงินลุงบ๊อบลุงบ๊อบกะค่าใช้จ่ายก็หลายอยู่แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านค่าอยู่ค่ากินค่าบิลต่างๆก็หลายอยู่แล้วค่ะบ่ต่ำกว่า ค่าอยู่ค่ากินขนาดอยู่สองคนเด้นี่ ก็ต้องพันขึ้นค่ะ พันขึ้นเนาะ พันขึ้น พัน up เนาะ 1,000 ปอนด์ด้วยค่ะบ่แม่น1,000 บาท <laughs> ก็ต้องพันขึ้นไปค่ะ เนาะเป็นพันขึ้นนะคะ พันโอ้ <laughs> บ่รู้คือกันเพราะว่าป้าปุ๋ยบ่เคยควบคุมค่าใช้จ่ายนำลุงบ๊อบส่วนมากก็มีแต่ลุงบ๊อบเนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยก็บ่รู้คือกันก็ถามลุงบ๊อบลุงบ๊อบก็ว่าเอาเธอเอาไปดูว่าซั่นว่าเอาเงินเดือนฉันไปดู ไปควบคุมค่าใช้จ่ายดูว่าฉันเดือนหนึ่งฉันได้จ่ายหยังแหน่ว่าซั่น เอาให้แต่ฉันว่าฉันบ่เก็บเงินบ่เก็บเงินนี่ว่าซั่นว่า ฉันสิเอาใส่ไปเก็บกระดอกกระเดี้ยแต่บ่คือเธอ แต่ละเดือนเงินเดือนออกมาเธอบ่ได้ใช้หยังเธอเก็บลูกเดียวว่าซั่นว่าเอาเข้าแต่แบงก์เอาเข้าแต่แบงก์ว่าซั่นว่า บ่ได้ใช้จ่ายหยังว่าซั่น นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะเนาะก็เฮาป้าปุ๋ยก็บอกว่าเอาก็เก็บไว้เพื่ออนาคตนั่นล่ะ ถ้าเฮาออกงานไปถ้าเฮาเลิกเฮ็ดงานแล้วเฮาก็ได้ใช้เงินตรงนี้ล่ะป้าปุ๋ยก็ว่าจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะก็อยากออกอยู่ค่ะ อยากกลับไปอยู่เมืองไทยก็มี plan อยู่ว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยเร็วๆนี้ก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่าจะเป็นมื้อใดเนาะ ลุงบ๊อบก็ เฮ็ดงานตอนปีนี้ลุงบ๊อบก็62 ปีแล้วเนาะลุงบ๊อบก็ retire แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยัง retire นี่หมายถึงว่าเอาเงิน retire ออกมา เอาเงินเกษียณออกมาแล้ว แต่ว่ายัง carry on work ได้อยู่เนาะค่ะเนาะลุงบ๊อบก็คิดว่า อีกปีหนึ่ง จะออกจากงานจะ retire กลับไปอยู่เมืองไทย ถ้าบ่กลับไปอยู่เมืองไทยก็อยู่ในอังกฤษนี่แหละค่ะ นั่นแหละลุงบ๊อบก็เฮ็ดงานมา 40 ปีแล้วเนาะ 30 ปี 40 ปีแล้วลุงบ๊อบก็บอกว่าเมื่อยว่าซั่นว่า ลุงบ๊อบก็ได้เงิน pension อยู่ค่ะ ก็มี private pension กับ state pension state pension นี่ก็คือ เป็นเงินเบี้ยผู้เฒ่าคือบ้านเฮาเบี้ยคนแก่คือบ้านเฮาล่ะเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้น state ทางนี้เขาเอิ้น state pension เนาะ ถ้าผู้ชายอายุครบ 66 นี่จะได้เงิน state pension เงินเบี้ยผู้เฒ่าเด้อค่ะเด้อเบี้ยคนแก่เนาะ ของผู้หญิงนี่อายุ 67จังได้เบี้ยคนแก่ค่ะ เดือนหนึ่งก็ประมาณเกือบ700แต่ว่ามันก็ขึ้นทุกปีเด้อค่ะเด้อเงิน state pension เงินเบี้ยคนแก่เนี่ยเนาะมันก็ขึ้นทุกปีเนาะ ก็ประมาณ6-700ต่อเดือนเนาะค่ะ ก็มาบวกกับ private pension ของลุงบ๊อบก็สิได้หลายตังค์อยู่ค่ะเพราะเลี้ยงชีพป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบได้อยู่เนาะ นี่แหละป้าปุ๋ยก็สิอาศัยเงินลุงบ๊อบนี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะก็สิอาศัยเงินลุงบ๊อบนี่ค่ะเลี้ยงชีพเจ้าของเนาะนั่นแหละก็มี plan ว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยเร็วๆนี่แหละค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่ามื้อใดคือกันเนาะ เพราะว่ามันก็มาติดไอ้ตรงนี้แหละเนาะนั่นแหละมันก็มาติดไอ้ตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งลุงบ๊อบ ก็มีโรคประจำตัวเนาะค่ะลุงบ๊อบไปผ่าตัดลิ้นหัวใจ ต้องไปเช็คเลือด ประจำ ต้องไปเช็คเลือดตลอดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ตรงนี้เนาะ ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ นั่นแหละค่ะ ลุงเบาก็มีโรคประจำตัวป้าปุ๋ยก็คิดหนักคือกันว่าจะเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ นะคะแต่ว่า กะสิไปอยู่ล่ะค่ะ กลับไปอยู่เมืองไทยเนาะกะสิกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าเดือนหน้านี่ป้าปุ๋ยกะสิกลับเมืองไทยค่ะ กลับไปเยี่ยม2 ปีแล้วไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะตั้งแต่มีโรคไอ้นี่เข้ามากะ2 ปี ปกติป้าปุ๋ยจะไปทุกปีค่ะ ปีละครั้งสองครั้งก็มีแล้วแต่โอกาสเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะ ชีวิตในป้าปุ๋ยกะจังซี่ล่ะค่ะก็เป็นแบบนี้ล่ะเนาะก็เฮ็ดงานตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงาน ชีวิตนี้มีแต่งานค่ะ แต่ว่าป้าปุ๋ยเป็นคนชอบทำงานค่ะเนาะ มันก็เลยบ่เฮ็ดให้ป้าปุ๋ยรู้สึกว่าโอ้ยเจ้าของลำบากเจ้าของเมื่อยป้าปุ๋ยเป็นคนชอบทำงานค่ะ อยู่บ้านนี่ป้าปุ๋ยก็ ถ้าอยู่บ้านซื่อๆนี่ป้าปุ๋ยก็สินั่งถักนั่นถักนี่ของป้าปุ๋ยไปเรื่อยเปื่อยนี่ป้าปุ๋ยก็สิถักเสื้อจะถัก อันนี้เสื้อตัวนี้ป้าปุ๋ยก็ถักเด้อค่ะเด้องามบ่เพื่อนๆนี่ลายงามบ่ค่ะ เสื้อตัวนี้ป้าปุ๋ยก็ถัก ลายงามบ่ค่ะ ก็เป็นเสื้อใส่แบบสบายเสื้อคลุมค่ะ งามบ่ค่ะเพื่อนๆ สีดำป้าปุ๋ยก็สิมีสีดำอันนี้ด้ายอันนี้มันเป็นด้าย ของทั้งนี้เด้อค่ะเด้อ รู้สึกว่าป้าปุ๋ยสิถักไปหมดประมาณ 4-5 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งกับประมาณ5 ปอนด์ค่ะ ตกเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะเป็นเงิน 2,000 ประมาณสี่ห้ากลุ่มนี่แหละป้าปุ๋ยจำบ่ได้เนาะมันก็หลายปีแล้วนั่นแหละค่ะป้าปุ๋ยนั่งอยู่ซื่อป้าปุ๋ยก็ถักค่ะ ถัก อันนี้ป้าปุ๋ยก็กำลังถักอีกค่ะ กำลังถักอีกตัวหนึงเนาะก็เป็นเสื้อคลุม เสื้อคลุมธรรมดาซื่อค่ะ เสื้อคลุมหน้าหนาวธรรมดาซื่อ งามบ่ค่ะ นั่นแหละป้าปุ๋ยเป็นคนอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวถ้าถักเสร็จแล้วป้าปุ๋ยสิเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นจังใด อันนี้ถักง่ายค่ะบ่ได้ถักยาก แต่ว่าอันนี้ถักยากเด้อค่ะเด้อถักยากสุดๆเลยนี่เราต้องมาเพิ่มป้าปุ๋ยแกะเองนะ แกะลายเอง ป้าปุ๋ยแกะลายเอง เราต้องมานับโซ่นับหยังเพิ่มค่ะ มันก็เลยถักยากในจักหน้อย สวยบ่ค่ะ สวยบ่เพื่อนๆ สวยเนาะ อุ้ย <laughs> มาโชว์เสื้อให้เพื่อนๆเบิ่งแล้ว <laughs> โอ้มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ค่ะว่าอุ้ยเสื้อป้าปุ๋ยงามว่าซั่นว่ามื้อนี้ป้าปุ๋ยก็เลย เอามาให้เพื่อนๆเบิ่ง นะคะ นี่ล่ะ กะ เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆกะยาวอีกแล้วค่ะ <laughs> ยาวอีกแล้วยาวอีกแล้วว่าสิว่ามันยาวเนาะว่าสิว่ามันยาวก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณขอบคุณก็บ่รู้ว่าจะขอบคุณอย่างใดค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามาให้ป้าปุ๋ยตลอดเนาะถ้าบ่มีป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยก็เอ้ยถ้าบ่มีFC ป้าปุ๋ยก็คงจะบ่ได้ มา ถึงทุกวันนี้เนาะค่ะเนาะกับป้าปุ๋ยก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยย่างค่อยก้าวไปทีละก้าวเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะกะถ้าบ่มีเพื่อนเพื่อน FC พ่อแม่ไอ้น้องคอยพยุงป้าปุ๋ย ป้าปุ๋ยก็คือสิย่างเสเละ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 ไปทางใดบุค่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อคอยพยุงป้าปุ๋ยคอยจูงแขนป้าปุ๋ยไปแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ คอยพยุงป้าปุ๋ยให้เดินทางไปตลอดรอดฟังเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ FC พ่อแม่ไอ้น้องเนาะก็พยุงป้าปุ๋ยให้ไปตลอดรอดฟังเด้อค่ะเด้อก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย